และเราก็กลับมาเกม One Punch Man Road to Hero สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไปเจอกับศึกดวลมาแล้วครับ ซึ่งศึกดวลของ One Punch Man Road to Hero เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโคตรดีเลยครับ เพราะว่ามันสามารถเล่นได้หลายกลุ่มมากๆเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นในทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยมันมีหลายกลุ่มมากๆในการแข่งขันกันนะครับ แล้วก็จะจัดมาเจอกันไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยพลังโหดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูความพิเศษของเจ้าเกม One Punch Man ในนี้ครับ ซึ่งจะเป็นพวกตัวละครต่างๆครับที่มันเนี่ยสามารถกลายร่างได้คือแบบตามอนิเมะมันเลยอ่ะคือตามเนื้อเรื่องมันแบบถ้ามันกลายร่างได้ก็จะสามารถกลายร่างได้เลยนะครับมันมากนะผมมองว่ามันดีกว่า One Punch Man The Strongest อีกนะเพราะว่าเรื่องแอนิเมชันในการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ซ้ำด้วยนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนเนี่ยไปดูในการต่อสู้ดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในกลุ่มที่หนึ่งแล้วกันนะครับเป็นรูปโปรไฟล์ของทัตสึมากิครับเพื่อนๆดูตัวละครครับเลเวลสองร้อยแปดสิบห้าเกือบทุกตัวนะครับดูดิเจ้ากาโร่นะครับบวกสิบด้วยนะแล้วก็ตัวละครตัวอื่นๆเนี่ยคือแบบตันทุกตัวนะครับนี่เรามาดูโบลอสนะฮะนี่ครับโบลอสก็คือแบบโหดมากนะครับใน One Punch Man ของ Road to Hero เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าโบลอสกับเจ้ากาโร่เนี่ยจะโหดมากๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครอย่างเจ้าพิกก๊อตนะ เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังศึกษา skill ของตัวละครนะครับก็เลยไม่สามารถลงลึกให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังได้นะเนื่องจาก skill ของมันเนี่ยเยอะเกินไปนะครับคือสี่ skill แล้วก็แต่ละ skill เนี่ยมีขั้นขั้นขั้นคือแบบ มันจำยากมากนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายตามที่ผมเนี่ยเห็นแล้วกันนะฮะโอเคเรามาดูกันในคู่แรกแล้วกันนะครับเจอกับทีมของรูปโปรไฟล์ซอมบี้แมนนะ มาซึ่งเดี๋ยวถ้าเพื่อนอยากดูอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยจะเป็นคู่ต่อไปนะครับโอเคเปิดมาครับก็จะเป็นฝั่งเราที่อยู่ฝั่งเจ้ากาโร่นะเป็นฝั่งสีแดงนะครับโอเคคิงครับคิงเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff damage พวก attack อะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือถ้าบวกค่าสถานะไหนเนี่ยจะขึ้นอยู่บนหัวนะครับโอเคเด็กครับตีเข้ามาฮะก็ลดพลังงานไปหน่อยครับซึ่งพลังงานของเจ้าเกมเกมนี้นะครับจะเป็นรูปสายฟ้านะ โอเคซึ่งทุกตัวละครเนี่ยเก่งเกือบหมดนะครับถ้าอัพเต็มนะ อ่ะกาโร่ครับตีสวนกลับไปครับดูเลือดกลับมาด้วยไปเลยครับ ulti ของเจ้ากาโร่ครับหมัดสายน้ำทลายหินครับสิทธิ์ของคุณปู่ซิลแฟรงค์ไง โอเคครับเกลิกันชุบตีมาครับปกติไปซึ่งมีการตีแบบเพื่อนๆคอยดูแอนิเมชันในการโจมตีนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแบบถ้าจะตีติด stun เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแอนิเมชันหนึ่งนะครับโหดมากอ่ะนะครับจักรพรรดิเด็กโจมตีเข้าไปครับเนี่ยคือ skill ของมันเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับมันจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไปเรื่อยครับดรจีนัทครับโจมตีเข้าไปฮะซึ่งถือว่าแรงนะเอาครับจีนอสครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นจีนอสร่างแรกนะครับเดี๋ยวในคู่ต่อสู้รอบที่สามเพื่อนๆจะได้เห็นเจ้าจีนอสร่างสองนะครับ นี่หน้ากากหวานนะครับเป็นตัวละครที่ ulti แล้วเนี่ยจะลดพลังงานสายฟ้าของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเคฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะสู้ฝั่งเราไม่ไหวแล้วนะครับเด็กเคาะมาเรื่อยครับได้รับโล่มาด้วยนะครับโล่จะเป็นเหมือนรังผึ้งนะนี่ครับคิงก็ boost damage ขึ้นไปต่อครับก็หลักๆก็จะคล้ายๆกับ skill ออกไปทางของ One Punch Man The Strongest สักบ้างสักส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือแบบจะไม่เหมือนกันเลยนะ skill เนี่ยจะต่างกันไปเยอะมากๆเลยนะครับ โหดูการ heal ดิ heal แบบเต็มหลอดเลยเนี่ยเหลือจักรพรรดิเด็กตัวเดียวครับเจ้ากาโร่เข้าไปเคาะครับแล้วก็ดูดเลือดกลับมาครับโอเคเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายชนะไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปโปรไฟล์ของแฟลชประกายแสงดีกว่านะครับคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมากๆครับเนื่องจากตัวละครของเขาเนี่ยคือดีมากนะครับนี่ฮะเราไปดูตอนคู่ของใครสักคู่นึงดี เอ้ยซึ่งอันนี้เนี่ยเขาสูสีกันด้วยนะครับมีการชนะกันไปชนะกันมาด้วยนะครับซึ่งจะสู้กันสามเกมนะครับสองในสามถ้าชนะถ้าแบบไม่ชนะก็จะนิวไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะโอเคเรามาดูคู่ของราชาทะเลลึกดีกว่านะครับซึ่งผมอยากให้เพื่อนเนี่ยดูราชาทะเลลึกกับเจ้าอาชูร่าคาบูโตะนะครับซึ่งมันสามารถกลายร่างได้ทั้งคู่นะโอเคฝั่งเรานะครับเลือกลงมาเพียงแค่สี่ตัวละครเท่านั้นนะฮะ โอเคซึ่งตัวละครที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยพวกแทงท็อปพวกบอลทองเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่กระจอกเลยนะครับแข็งแกร่งหมดเลยนะนี่ครับเปิดมาโบลอสแล้วก็ลูกเตะราชันใส่เลยครับบับเข้าไปใส่เจ้าอาชูร่าคาบูโตะครับเกือบตายไปอาชูร่าสวนกลับมาทีนึงเงี้ยไปเลยครับอาชูร่าคาบูโตะครับกลายร่างเรียบร้อยครับควิดควิดควิดเข้าไปครับแต่ว่าติดบล็อกครับเจ้าโบลอสเนี่ยติดมึนไปแล้วนะ บอลทองยิงปกติเข้าไปครับ คุณปู่เซลแฟรงค์นี่แข็งแกร่งใช้ย่อยเลยนะสวนกลับมาเรื่อยๆครับแทงท็อปต่อยเข้าไปครับ เออนี่ครับจีนอตล่างสองเพื่อนอ่ะพอเยี่ยมตีต่อไปครับหมัดสายน้ำทลายหินใส่เจ้าอาชูร่าคาบูโตะนะครับโหเจ้าอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยเกือบตายนะลิลลี่ครับใส่เจ้าหมาเฝ้าบ้านเข้าไปครับ <laughs> หมาเฝ้าบ้านนี่โดนหนักเหมือนกันนะไปเลยครับจีนอตล่างสองครับเป็นไง skill การโจมตีโคตรเท่เลยครับหมุนควงเลยอะแทงท็อปทุบเข้าไปทีนึงครับโอเคคุณปู่เข้ามาตีปกติไปตีปกติไป มาครับมาโบรอสครับคือไม่เห็นไหมเมื่อกี้ครับตอนที่มันหาย stun นะคือแบบเบ่งพลังโคตรเท่นะครับแทงท็อปทุบเข้ามาครับแต่ว่าไม่ได้สร้าง damage นะ อืมดวงขวิดเข้าไปครับขวิดอีกครั้งหนึ่ง คุณปู่เข้ามาต่อยครับเมื่อกี้บังคัดนะ นี่แทงท็อปครับบางครั้งมันก็ทุบบางครั้งมันก็ต่อยข้างอะไรประมาณนี้มันมันแอนิเมชันในการต่อสู้มันดีนะครับเนี่ยโบลอสเนี่ย ไปเลยครับราชาทะเลลึกครับกลายร่างแล้วก็ทุบไปทีนึงครับสองแสนแปดนะครับถือว่าแรงนะครับอ่ะจีนอตจิ้มมาเรื่อยๆครับ ไปเลยครับจีนอตครับอืมล็อกเก็ตแมนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูดบัตรกลับมาปล่อย อุ้มเข้าไปครับใส่เจ้าโบลอสครับเท่าไหร่อ่ะโอ้โบลอสล่วงเลยนะครับแรงมากนะน่าจะแรงมากนะแต่ว่าไม่ขึ้น damage ให้เราเห็นนะครับโอเคคุณปู่ซิลแฟรงค์ครับก็ต่อยไปเรื่อยๆครับ หมาครับหมัดสายน้ำทลายหินใส่แทงท็อปครับล่วงไปเหมือนกันอาชูร่าคาบูโตะครับต่อยต่อเนื่องครับ อืมจีนอสจิ้มเข้าไปลูก จิ้มเข้าไปก็ลด ดี อาร์ ลงไปนะครับลิลลี่ครับเคากลับมาครับคือที่มันเป็นรูปโล่หินนี่น่าจะตอนที่ตีแล้วเนี่ยมันน่าจะติดนะครับติดแบบลด damage ลงไปนะเดี๋ยวผมไปศึกษา skill เพิ่มนะครับตอนนี้เนี่ยผมศึกษาแค่ของพวกพิกกอนอะไรประมาณนี้นะครับคือศึกษาตัวละครใหญ่ก็แบบจำยากมากนะมัน up เป็นเลเวลเลเวลเลเวลขึ้นมาอีกอะคือใน skill หนึ่งอะคือชื่อโคตรยาวนะครับ อ่ะโจมตีต่อไปครับคุณปู่ครับเข้าไปนะฮะเป็นไงเพื่อนเพื่อนๆว่ามันมันกว่าของ One Punch Man The Strongest ไหม นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมันมันกว่านะ โอเคเรามาดูในคู่ที่ฝั่งเราเป็นฝ่ายแพ้ดีกว่านะครับรูปที่โปรไฟล์ทัศเซอร์เมื่อกี้เนี่ยเป็นฝ่ายแพ้เอ้ยเมลซาการ์ด เฮ้ยผมให้เพื่อนดูเมลซาการ์ดดีกว่าแม่งแม่งมันเท่อะแล้วเวลาตายเพื่อนเพื่อนเพื่อนจำในอนิเมะได้ไหมที่มันต้องเก็บ สังหารไอ้ลูกแก้วกลมๆของมันอะคือเป็นแบบในนั้นเลยนะคือแบบแอนิเมชันดีมากนะครับเมลซาการ์ดนี่เก่งจัดเลยนะครับคือแม่งแทบไม่แพ้เจ้าโบลอสเลยนะคือมันเก่งตามหัวหน้ามันเลยเนี่ยนี่ครับหน้ากากหวานเคาะไปโจมตีเข้าไป ติมเข้ามา เห็นไหมหน้ากากหวานมันก็จะลดทางด้านของสายฟ้าฝ่ายตรงข้ามเรื่อยๆนะครับลบทีละสิบลบทีละสิบนะครับเวลามันขยับดอกกุหลาบนะ นี่ครับเด็กเคาะกลับไปลูก เด็กได้รับโล่เลยเนี่ยเอ้ยรู้สึกว่าฝั่งเราเนี่ยมันเลือดหายไปอ๋อน่าจะเป็นมาจากการต่อสู้รอบที่สองรอบที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ดูดิ <laughs> ตัวละครมือแล้วน่ารักมากเลยนะครับซอมบี้แมนมือนี่โยโยโยเลยนะ อ่ะโจมตีต่อไปครับหน้ากากหวานโจมตีเข้าไปใส่เจ้าเมลซาการ์ดครับเอ้ยเมลซาการ์ดกลางปีกนะมาเลยครับกลางปีกของเมลซาการ์ดครับเท่จัดนะครับถ้าเมลซาการ์ดตายเนี่ยเพื่อนน่าจะเห็นตอนที่มันเป็นลูกแก้วนะแต่ว่าน่าจะไม่ได้เห็นหรอกนะครับ อ่ะโจมตีต่อไปครับก็ตัดฮิวฝ่ายตรงข้ามไปเรื่อยๆครับตัดฮิวพลังงานของมันอ่ะตัดฮิวไปเรื่อยๆตัดฮิวไปเรื่อยๆนะครับของเจ้าหน้ากากหวานนะ นี่ลิลลี่คนใช้เยอะเหมือนกันนะ ลิลลี่ร่างชุดนักเรียนนะครับน่าจะเก่งใช้ได้เลยอะ หน้ากากหวานก็แจ่มนะนี่ครับโยนดอกกุหลาบทีนึงโอ้โหลดพลังงานของสายฟ้าฝ่ายตรงข้ามเยอะเหมือนกันนะ กาโร่เข้าไปครับก็ดูดเลือดมาโอ้โหกาโร่นี่ดูดเลือดเยอะจัดเลยนะซอมบี้แมนโจมตีไปครับซอมบี้แมน เห็นไหมแอนิเมชันในการโจมตีนะครับโจมตีซอมบี้แมนแล้วก็มีการกระโดดยิงอะไรประมาณนี้นะครับแอนิเมชันแบบเปลี่ยนไปตลอดนะฮะไปครับหมัดสายน้ำทลายหินสิทธิ์คุณปู่ครับเข้าไปครับหนึ่งล้านนะถือว่าแรงนะครับเคาะเข้าไปสามหมื่นเก้าแล้วลูกห้าหมื่นสี่นะครับไฟประกายแสงสวนกลับมาเราได้เห็น ulti ของไฟประกายแสงหรือยังเนี่ยคือมันค่อนข้างจะได้เห็นกันยากนะครับเนื่องจากฝั่งเรามีเจ้าหน้ากากหวานในการตัดเรื่องพลังงานของฝ่ายตรงข้ามนะฮะเออเมซาการ์ดครับมึนไปแล้ว คิงเอ็งจินเพิ่ม attack เข้ามาแล้วครับลิลลี่เคาะเคาะเข้ามาครับติดบล็อกไปด้วยนะโอ้โหแต่ว่าโดนตัดพลังงานครับเกือบตายครับดูดเลือดมามีโล่ขึ้นมาโอ้โหแต่ว่าลิลลี่ฟาดแรงจัดเลยท่านผู้ชมโอเคก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าอยากดูของเจ้าเกมเกมนี้อีกเนี่ยก็ฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์สักหน่อยแล้วกันนะโอเคไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ